Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว ก็กลับกันมาแล้วนะครับผม <laughs> เพิ่งจะได้มาเข้าได้เข้าตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับ ขอเก็บของหน่อยละกัน มีน้องๆ FC ถามผมมานะครับว่าพี่เล่นเกมนี้พี่ได้เติมไหม วันนี้เราก็จะเข้าช่วงไขปริศนา Pop Xman กันเลยก็แล้วกัน <laughs> อะไรของมึงวะ <laughs> มันมีหลายคำถามไงก็เลยจะไขปริศนาเลยก็แล้วกันนะก็น่าจะเป็น FC ที่เข้ามาใหม่นะ ก็ตามไล่ดูตั้งแต่ EP แรกได้เลยนะพี่ไม่ได้เติมเลยนะครับน้องผมพ่อยเป็นเกมเมอร์สายแกบ <laughs> ตัวกรอบไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> อยากเติมเหมือนกันน้องมีปัจจัยไหมปัจจัยอะ <laughs> เหมือนพระต้องเรียกมีปัจจัยไหม <laughs> ไม่เติมจริงๆครับ ก็เล่นมาเรื่อยๆนะก็เห็นกันอยู่แต่ EP แรกนะครับก็เล่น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 ไปผมมี2 ID ทีแรกที่เล่นนะครับก็มี ID นี้นึกขึ้นได้นะครับเมื่อสมัยตอนที่ยังวัยรุ่นอยู่กำลังเล่นนะครับ <laughs> สมัยวัยเด็กน้อยนะครับที่เล่น ID นี้ไว้นะแล้วก็จำรหัสผ่านมันอยู่ๆรหัสผ่านมันก็แวบขึ้นมาว่าเอ้ยเกมนี้เราเคยเล่นนะเล่นไปได้สักพักหนึ่ง ID แรกเล่นไปได้ถึงเลเวล25นึกขึ้นได้ ก็เลยลอง login ใหม่ดู แล้วก็ลองกดรหัสผ่านดูเฮ้ยมันใช้ได้ด้วยอ่ะแล้วมันก็เลเวล35นะครับผมก็เลยใช้ ID นั้นตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็เนี่ยคือ ID ปัจจุบันเนี่ยครับที่ใช้อยู่เลเวล35ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นน่าจะมีแบงค์เขียวอยู่ 5,000 แบงค์เขียวอยู่ 5,000 นะครับแล้วก็มีตังอยู่4ล้านนะอาหารมีอยู่5ล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ5ล้านหรือ7ล้านนี่แหละ ก็ตามไล่เล่นมาเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีน้อง FC บอกว่าพี่ ผมไม่กล้าตีเลยอ่ะ ลีกนะครับเพราะว่าที่บ้านเขามีแต่สัตว์น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับพูดให้ฟังนะครับ ของพี่ก็นี่ไง <laughs> ขยันน้ำเหมือนกันนะน้อง <laughs> คนบ้าเลยเปิดได้แต่การ์ดน้ำนะครับผมจะให้โชว์การ์ด การ์ดกินเนื้อแสนสุดยอดของผมนะครับก็จะมีนี่แล้วก็มี เฮ้ยไม่มีเลย <laughs> แล้วตัวนี้ดูดิโอ้ ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะแล้วก็การ์ดกินพืชนะครับอาจจะโชว์การ์ดกินพืชแสนสุดยอดของผมให้ดู มีตัวหนึ่งเฮ้ยทั้งตารางมีตัวเดียวเนี่ย มีตัวนี้ตัว เฮ้ยนี่ลูดจะ โอ้โหเลยระดับแนวหน้าไปหมดแล้วนอกนั้นก็มีน้ำกับนกนะครับ <laughs> ซึ่งแม่งไม่รู้เปิดได้เป็นพันละวันจาละวัน เล่นไปเรื่อยน้องตีไปเถอะลีกอะได้อันดับที่เท่าไหร่ก็ได้ของฟรีนะครับนี่ไงเห็นไหม นี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่กดผิดนะครับโทษทีขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะเนี่ยมันก็จะมีรางวัลของมันอยู่นะครับในแต่ละการ์ดแต่ละใบนะตีเถอะน้องก็จะได้ของนะครับถ้าเกิดเราสู้ไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปดันนะครับ ตีเข้าที่เราสู้ได้ก็พอนะครับตอนแรกพี่ก็ไม่ได้อยู่การ์ดที่มันในนั่นหรอกครับเนี่ยเห็นไหมของรางวัลไหมของแต่ละ rank นะครับอันนี้ได้2ใบเลยนะ อันนี้ก็ได้2ใบเลยนะครับการไดโนเสาร์นะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลอื่นๆตามมาอีกนะพี่ก็เนี่ยสู้อยู่ rank ทองนะครับซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ประชากรการ์ดทองพี่ มันขมันขมิ้น <laughs> ตอนนี้อันดับพี่ก็ล่วงแบบโลยๆเลยนะเพราะว่าไม่ได้ตีเลยนะครับเมื่อเช้าก็อยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วน่าจะ40ต้นปลายๆนะตอนนี้ก็อยู่อันดับที่62เลยนะผมขอดูที่1หน่อย ที่ 1,200 แต่ก็ยังไม่โหดเท่าของคนอื่นนะครับเห็น มีน้อง FC พูดว่าข่าวเนี่ยอยู่ที่1แรงเพชรนะ200ถ้วยไปแล้วไอ้ 2,000 ถ้วยไปแล้ว <laughs> โอเคของผมไม่ได้โหดมากนะครับแต่ว่าผมก็จะไม่เอาที่1หรอกเอาแค่ประมาณแบบประมาณนี้แหละ <laughs> ไป ไหนๆเข้ามาแล้วสู้กันหน่อยกันแล้วกัน <laughs> เอาแพ็คนี้ก่อนแล้วกันเผื่อมีโอกาสได้การ์ดทองนะมันแจกการ์ดทองหมดวะ เอ้ยไอ้ยาไอ้ยา ต้องได้การ์ดทองติดไม้ติดมือกันมามั่งนะไปลุยเลยดีกว่า ดุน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 มา <laughs> ฉันไม่กลัวนายหรอก ถึงนายจะมีนกที่แข็งแกร่งเพียงใด ฉันก็จะเอานกไปสู้ไม่ใช่อะไรอ่ะไม่ใช่ไม่เอานกไปสู้นะเอานกไปสู้นี่แหละเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมจะ ทำยังไงดีวะ <laughs> บอกไม่ถูกว่าจะทำยังไงดีวะเดี๋ยว ต้องยัดในดีไหม ไม่มั่นใจเลยนะครับ เราออกไปก่อน <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง มันต้องมีกินพืชว่ะ <laughs> ยังไงมันก็ต้องมีกินพืชนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวผิดตัวนี้ไปตัวหนึ่งน่าจะไหวแล้วล่ะ น่าจะสู้ได้คู่ขี้สูสีมั้งนะ <laughs> เอาไปเลย โอ้โห300,000เลยนะป๊อปมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะ <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกฉันมากับแองกิโลซอรัส ไม่มีใครจะจัดการแองกิโลตัวนี้ของฉันได้ โจมตี <laughs> ลักไก่ไปก่อน นี่นะโอ้โหฟาดแบบเหมือนเพิ่งตื่นนอนอะชิบหายแล้ว <laughs> จะสร้างความชิบหายบรรลัยให้เราของเพื่อนหรือเปล่านั่นไงเห็นไหมมันโกรธแล้วเห็นไหม เล่นอะไรวะ <laughs> ป้องกัน2ไว้ก่อนอ่ะซินี่มันก็เป็นไปตามแผนของผมนะผมรู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนมาอย่างนี้นะเนี่ย วางกลยุทธ์ยุทธศาสตร์แล้ว <laughs> อะไรได้แค่สะกิด สะกิดเบาๆฉันไม่ตายหรอกนะจะบอกให้ป้องกัน2กลัวตายเหมือนกันนะครับ <laughs> นายหลงกลฉันแล้ว นายแพ้แล้วนี่ พูดถึงทำนายอนาคตไปเลยว่านายแพ้แล้วนะครับมาเลยโอเค <laughs> ฉันเอาตัวนี้มาเป็นแค่เหยื่อล่อเท่านั้น <laughs> แองกิโลแข่งไว้ลูก อย่าให้มันรู้จุดอ่อนเราชิบหายแล้ว เฮ้ยมันมี stack เท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้ดูเลยนะครับชิบหายแล้ว แต่ตะกี้มันโจมตี4นะแต่ว่ามันเหลือไว้หรือเปล่าเนี่ยเรื่องของเรื่องนะครับ1 2 3โจมตี4ไปเลยไม่รู้มันเหลือ stack หรือเปล่าไม่เหลือชิบหาย ได้ stack ไหมเนี่ย ตะกี้เก็บไว้1ก็ดีอ่ะโอ้โห ตาย เฮ้ยแต่ผมป้องกัน1ผมก็ไม่รอดนะ แต่ใจมันอาจจะไม่แน่พอไงเอ้าโจมตี3นี่เก็บไว้1ก็ดีอ่ะเอื้อตาย มันเหลือ1นะครับ <laughs> มัวแต่โม้ยังไงเรื่องของเรื่อง <laughs> แต่ไม่กลัวหรอกโอ้โหเอ้ยเด็กๆเขาเล่นกัน500เอ้ย500ก็เหลือ200ฝ่าเอ้ย200ฝ่า สิวสิว <laughs> แต่ตัวนั้นมันมีเลือดเยอะมากเลยนะ <laughs> ไม่ต้องไม่กลัวยันหน้าก็ให้นะมีเลือดต้อง 1,700 เลยว่ะ ดูสิจะเกิดอะไรขึ้นมา <laughs> โจมตี3 <laughs> ฉันชนะเธอแล้ว <laughs> เวลาโลดอนเจน2อิจฉาแต่ก็ต้องจัดการตายซะ <laughs> ยันหน้ามันเลย โอ้ยเอาหัวมงด้วยไม่ยันหน้านะครับ แม่งคาดเดาถ้าไม่ตายโคตรยาก <laughs> ชนะไปแล้วยกแรก <laughs> ยกต่อไปตามเลยดีกว่า เอาให้มันได้อย่างงี้สิอย่างงี้ก็เข้าทางสุดๆเลย <laughs> เต็มตัวเต็มใจตายได้เลยจะบอกให้ฉันนี่มันขุมพลังลบนี่มัน กินเนื้อนี่มันสุดยอด <laughs> ตายแล้วว่ะทำยังไงดีวะเนี่ย เอาจะเอาคุลาจังไปก็เสียดายคุลาจังว่ะ ตัวนี้ก็พอ แค่นี้ก็พอแล้วแหละ มียากแล้วพี่มีเลือด1,800กับ1,600โอ้โหเยอะชิบหายเลย1,800กับ1,600มาลุย มาเลยฉันนี่แหละมีเลือด1,000กับ800 <laughs> แล้วอีกตัวหนึ่งก็ มีเลือด1,100ฉันนี่แหละจะล้มพวกนายให้หมด ป้องกันหนึ่งไว้ก่อน มา <laughs> ไดเมโทดอนตัวสุดท้ายไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ งั้นนะ <laughs> ปัญหาเลยว่ะ <laughs> มีพลังโจมตีต้อง550ชิบหายแล้วโดนฟาดห่างนะครับยังอยู่ <laughs> เฮ้ยฉันไม่กลัวหรอกฉันมีประกันภัย <laughs> ฉันทำประกันมาแล้ว มาเลย มันไม่โจมตีนี่แหละปัญหาสุดๆเลย <laughs> เฮ้ยมันกลัวตายผมว่าอย่างนั้นอ่ะป้องกัน3ไว้ก่อนอันน่าอันน่าหลอกฉันไม่ได้หรอกเฮ้ยฉันมองตานายฉันก็รู้วันใดก็แอบหวั่นอยู่ในใจ <laughs> ทีนี้แหละแอบหวั่นอยู่ในใจมาเลย <laughs> มันไม่หวั่นแล้วทีเนี้ย มันจะต้องโจมแล้ว <laughs> มันอดใจไม่ได้แล้ว ปากมันสั่นแล้วกัดเลยโอ้ตายแล้วอดใจไม่ไหวต้องโจม <laughs> ตายไปแล้วมันเหลือไว้หนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ <laughs> นายคิดว่านายจะรอดพ้นไปจากตรงนี้เหรอไดเมโทดอน นายบังอาจฆ่าพวกพ้องของฉัน เฮ้ยมัน บอกว่ามันน่าจะเหลือไปตัวหลังเปล่า มีประเด็นเปล่า หรือว่ากูจำผิดมัน <laughs> ไม่ผิดเห็นไหมพวกเราจำไม่ผิดมันเหลือไว้ตัวหลักนะครับนั่นเลย โจมตี5เราไปแล้วนะครับ bye bye ทุกคน <laughs> มา ศึกนี้จะเป็นศึกไฮบริดปะทะไฮบริดนะครับนี่ <laughs> ศึก One of the Hybrid นะครับมาเลยตัวนี้โอ้ย200กี่ ป้องกัน1ก็พอ2 4 6โอ้ยโอเค ไม่มีเลือดเท่าไหร่ 1,600 เหรอ 1,600 ต้องกัน3มา <laughs> ตายซะงับ นะมี200เอง <laughs> เต็มที่ก็700ฝ่าฉันไม่กลัวนายหรอกโจมตีมา4เลย เอ้า ไม่โจม ใจดีสุดๆงั้นรับท่าไม่ตายสุดๆของฉันไปอย่าอยู่เลยตายก่อน จัดการมันอารันกาลูกพ่องับ <laughs> ยักษ์ใหญ่ก็ต้องโค่นไปโอเค <laughs> ชนะแล้ว โอ้โหถ้าไม่เอาอารันก้ามานี่เรียกว่าเหงาอะ <laughs> นั่งกอดเสาเลยทีเดียว <laughs> มา ยกสุดท้าย เกือบจะเหงาไปโอ้โหมาถึงก็บิดเลยอ่ะโอ้ย แต่นายประมาทแล้วที่เอาธาตุน้ำออกมาเย้ยยันฉัน <laughs> อะ จัดให้เขาแบบตึงๆดึงๆเงินไปเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ย เราประมาทธาตุใบไม้ของมันไม่ได้นะ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พูดเลยว่าอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าเราจะไม่เอากินเนื้อไปเราจะเอาคูลาจังไปดีวะ เฮ้ยชนะต้องสู้ได้เชื่อดิคุณตัวนี้พลังโจมตีต้อง400เลยล่ะ ก็เหมาะกับตัวสุดท้ายนะของมัน600 <laughs> โอ้มันมีแต่แข่งๆว่ะ พลาดไปนี่คือตายสถานเดียวไม่มีทางรอดเลยนะครับ เปลี่ยนใจเอาคูลาจังไปดีกว่า <laughs> ถึงโดนเปลี่ยนตัวมาก็ไม่ตายนะครับอ่ะคูลาจังช่วยพ่อด้วย <laughs> ไปลุย ลุยดีไหมลุยดิ <laughs> มาเลย <laughs> เอาชนะฉันไม่ได้หรอกฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันนี่แข็งแกร่งที่สุดตายซะ <laughs> จิกมันเพลาโลดันนี่แค่เลเวล30นะยังไม่เอาจริงจริงๆไม่มีตัวมาบิดนะ <laughs> ไม่มีตัวมาอีโวมีแค่นี้นะครับ ชิบหายแล้วไงตัวนี้มีต้อง600เนี่ย โจมตีหนึ่งโอ้ยไม่ตายอมตะ โอเค <laughs> มีเลือด 1,400นะจำไว้เลยนะครับ ป้องกัน2ต้องตามแผนนะครับ มันเป็นไปตามแผนแล้วตัวนี้ต้องเก็บ stack ให้ได้นะ <laughs> มันโกรธมันโจมอย่างเดียวเลยอ่ะมันโกรธจากทีแรกนะครับ <laughs> ยิงความโกรธของแกนั่นแหละจะทำให้แกพ่ายแพ้ <laughs> มาเลย กาใส่ไหมนั่นไงเห็นไหม เดี๋ยวคอยดูนะตาสุดท้ายมันจะกวนนะกวนบาทา <laughs> มันจะไม่โจมตี4นะมันจะโจมตี3บอทอ่ะคอยดูนะ คอยดูนะ มันไม่โจมตี4หรอก <laughs> นั่นไงเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> จำสไตล์การเล่นมันได้หมดเลยนะ มาทีนี้แหละมึงตาย <laughs> ต้องเจอกุลาจังของฉันหน่อยตายซะเถอะ1 2 3 4ต้องโจมตี4เลยนะเผื่อ stack มันด้วยนะครับแล้วก็เก็บไว้4อันน่ะนึกว่าจะเก็บไว้ตัวหลังตายซะ <laughs> เจอกบดัมโบ้ของกูเข้าไป <laughs> รู้จักไหมกบดัมโบ้อ่ะมาเลย <laughs> นายมีแค่4ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ตาย <laughs> นึกว่าทำอะไรไม่ได้นะครับตายมันแค้นใจไงจากคราวแรกนะครับที่มันโดนโจมตีนะครับมันกะจะใส่อย่างเดียวเลย <laughs> มา ต้องเจอสีสันกาอากาศซะหน่อยแล้ว <laughs> ไม่ใช่สีสันกีฬานะสีสันกาอากาศนะครับ1,400เอาอีกสักหน่อยแล้วกันเพื่อความป้องกันที่สมบูรณ์ <laughs> นี่โอ้โหใช้ตีนน้อยๆยันเข้าไปที่หน้านะครับ โอ้โหนี่ลูกตาของแกนี่มันแทบจะไม่มีเลยใช่ไหม <laughs> กัดมัวซั่วแพ้นะเว้ยเอานะเห็นไหมกัดมัวซั่วแพ้นะเห็นไหมบอกแล้วไปตัดแว่นซะ <laughs> ฉันจะจัดการแกไปเลย ไดโมพดันว้า วิ่งเข้าไป โอ้โหฝ่ายจะวิ่งเข้าไป <laughs> เรื่องจริงของวิ่งแลนหนีมึงเป็นเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ก็ชนะนะครับ <laughs> ถามไม่อยากได้ตัวไหนก็นี่ไง2ตัวที่อยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับก็คือเมกาโลดอนกับแอมโมไนนะครับ <laughs> ปัด จะได้ไหมเนี่ยตึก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 โอ้ยกุมทอง <laughs> เลยไปหมดเลย เลยไปหมดเลย <laughs> ได้ปลาชนากมา1ตัวนะครับวันนี้รู้สึกว่า มีกับข้าวแล้ว <laughs> มีกับข้าวแล้วนะครับกินปลาฉลากชนะก็เหมือนได้กินปลาฉลามนะครับเพราะว่ามันเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับ อร่อยไป <laughs> นายป๊อปวันนี้เราอร่อยแล้ว <laughs> อ่ะโอเค เลิกดีฟ่าโอ้โห จิตใจนายทำด้วยอะไร <laughs> เฮ้ยตีแถมอีกสักแพ็คเลยดีกว่ามั้งไหนๆก็ไหนๆนะ แถมไหม ดูคู่ต่อสู้ก่อน เฮ้ยแถมน้องๆเข้าไปเลยไหนๆก็ไหนๆนะ <laughs> ไม่รู้จะสู้ได้เปล่าแหม่แถมเข้าไปเลยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันแล้วก็เอา Cat of the Champion Forever ตึงๆ <laughs> แล้วก็โอ้โห หาตัวที่มีพลังโจมตีเยอะๆไม่ได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่ง อ่ะไปเลย เพราะเดี๋ยวเย็นผมจะไปตีลีกแล้วนะครับดังนั้นแถมเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> เปลี่ยนมาฉันก็ไม่ตาย แต่ก็เกือบตาย <laughs> โจมตีไปก่อนลักไก่นะครับ นี่นะ <laughs> นันดาโกซอรัสนะครับมาเลย <laughs> ตัวนี้ผมเปิดได้มาจาก จิบหายแล้ว <laughs> เปิดได้มาจาก อีเวนต์พิเศษนะครับ2ตัวเลยอ่ะ <laughs> เปิดมาได้2ใบนะครับแล้วก็เลยมารวมร่างกันก็เลยกลายเป็นเวล20นะครับมา มีน้อง FC ถามไงก็เลยอธิบายให้ฟังนะครับ <laughs> มา เอาโจมตี2ไม่เข้าอมตะสุดๆ <laughs> เอาแล้วใช้สเต็ปเดิมนะครับ <laughs> เอาเซ่ไม่โจมตีก็ สายไปแล้ว <laughs> มันสายไปแล้วอีหนู <laughs> เล็บยาวทำอะไรฉันได้ดูชุดเกราะของฉันมาก่อนนันดา แข็งใจไว้ลูกโดนโจมตีสิ นี่ตะกี้มันมี stack เท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้ดูอ่ะอีกแล้วไง <laughs> ตายแล้วว่าไม่ได้ดูอ่ะชิบหายแล้วมัวแต่โม้อยู่นะครับอยากจะเป็นผู้ชนะก็เลยจะกลายเป็นผู้แพ้นะครับ ป้องกันไว้หนึ่ง เก็บไว้สิ มันไม่เหลือ stack เอาโดเอ้ยจิตใจไม่มั่นคงกู <laughs> มัวแต่โม้ไงเรื่องของเรื่องมาเลย เฮ้ยหรือมันเหลือ stack ไว้ตัวหลังวะไม่เหลือจริงๆด้วย <laughs> มาเอ้าไม่กล้ากัดอย่างงี้ตัวใหญ่ฟทีเล็กแต่ใจโอ้โห หมดเลย <laughs> ตายซะอย่ายุป้องกันสิ ใจมันได้ มันให้เราโจมตีก่อนมันถือว่ามันตัวใหญ่ไง <laughs> เรากล้าโจมไหม โจมว่ะ <laughs> ไปแล้วนะครับ ตายทีเล็ก เลือดมันมากกว่าทีเล็กอีกนะ <laughs> แต่พูดถึงนะ มากกว่าดีเพราะผมเลเวลแค่30เองนะครับแต่มันเลเวล40นะโจมตี1โจมตี2นะครับแล้วก็ป้องกัน1ป้องกัน2ดูทีเล็กตัวนี้ดิ600เหลือ300 300ป้องกัน3เลยดีกว่า มีพอดีอะล้มได้พอดีนะครับ <laughs> ตายซะนี่นะ <laughs> ช้าๆแต่ก็ ชนะใสๆ <laughs> มาเลยแหมมีทีเล็กเลเวล40ด้วยโอ้ยไม่ธรรมดาเลยอ้าวเก็บ stack ไว้ ทีเล็กนายใจไม่กล้าพอต้องฉันดิจัดการมันดึงมันลงน้ำไปเลยสักโคสุขัด งับ หมุนหมุนหมุนโอ้โห สะอาดเอี่ยมอ่องเลยทีเดียว <laughs> อู้ชนะไปแล้ว ตัวเขียวอืดเลยทีเดียวตัวเขียวจะจัด <laughs> เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันตัวเขียวเขียวมาก มาทีนี้มีน้ำแล้วสิ วิ่งมันสามธาตุ สามธาตุผสมผสานยังลงตัว <laughs> มันมีสามธาตุผสมผสานยังลงตัวนะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ มันไม่ได้ว่ะมันออมมือไม่ได้แล้วอะมันต้องเอาจริงแล้วอะ <laughs> แล้วกินเนื้ออะหมดแล้ว หมดมุกเล่นแล้วอะมาลุย <laughs> สงสัยตีอะไรไม่ได้แล้วต้องตีลีกอย่างเดียวแล้วนะครับเพราะว่าต้องรอไดโนเสาร์ฟื้นนะครับ เล็งก่อนอุ้ยมุงนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโจมตีตัวปัญหานี้ก่อนนะครับ ตัวนี้แหละปัญหาสุดๆเพราะว่ากินเนื้อผมเลือดน้อยจะจัด <laughs> มีเลือด900เองนะ <laughs> ก็กูเพิ่งมีใบเดียวนี่เองไม่ได้มี4ใบ <laughs> ไม่ได้มี8ใบนะครับโอเค อ๋อแลกกันคนละหมัดอย่างนี้ก็ได้สิครับมาเลยสิครับ <laughs> ตายซะ <laughs> ตับ ล้มอย่างง่ายโอเค จะแลกกันคนละหมัดก็ได้นี่อันนี้มันไม่แลกแล้วผมว่ามันเฮ้ยมันต้องโจมตีสองนะ <laughs> อ้าวมาสิ มาเลยชอบอย่างเงี้ย <laughs> แจ๋วแจม1 2 3ไปเลยเอาให้ตาย <laughs> ตับ แต่ตัวสุดท้ายนี่ดิ เฮ้ยมีพลังโจมตี200เอง ว้ายโจมตี3เขาไม่ตายนะฮะ <laughs> โจมตี2ไม่กล้าโจมตี3นะโอเค โจมตี3ผมก็ไม่ตายเลยเก้อ่ะเก็บไว้ให้เพื่อน <laughs> มาเลยพอเล็บยาวเล็บงามของเรา ซีอะไรอะซีซิโนซอรัสนะครับเล็บยาวจัดการกูไปแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ดู stack มันเลยเพราะว่า stack ผมเต็ม ดังนั้น ตายตามพวกแกไปซะ <laughs> อย่าอยู่เลย ว้าแว่ดิโอ้โหมันจะตะโกนไปตะโกนข้างในไม่รู้อ้าวชอบ ค่ากัดความเร็วแสง15,000เลยเหรอแจ๋วโอเค ชนะแล้ว <laughs> มันต้องชนะกันบ้างเซโอเคมาตาสุดท้ายนะเฮ้ย เฮ้ยเอาการ์ดมาให้กูเลยดิฟ้า <laughs> มึงรู้ไหมว่าบรรดาน้ำของกูนี่มันสุดยอดแค่ไหนเอาตัวนี้ไปตัวเดียวก็ล้มได้หมดแล้วมั้งเนี่ยทั้งกระดาน ยั่วยวนกวนบาทา <laughs> เอาไปให้หมดเลยดีกว่าไหมไม่เอาดีกว่า ไม่ เสียดายเสียดายเอาตัวนี้ฟรี <laughs> ตัวนี้อยู่ๆก็ฟรีขึ้นมานะเสียดายไดโนเสาร์นะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยว ไม่อยากใช้เลย เฮ้ย เราต้องใช้พี่นี่ซะแล้วไม่ได้แล้ว อ่ะพี่ยบ <laughs> เอาพี่ยบไปตัวหนึ่งครับคาโปซูคัสนะครับแล้วก็จบปิดท้ายด้วย พี่โปโตโซคัสนะครับมานี่แหละขุมพลังลบขั้นสูงสุดของฉัน <laughs> มาเลย เสียดายไดโนเสาร์ไงโอ้พวกนั้นฝ่าจะฟื้นนะครับ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนะครับซึ่งนานจะจัดนะครับก็จะไม่กลัวแยบ <laughs> ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นมาเลย <laughs> อีสองก็ล้มค่าไม่ได้หรอกเขาจะบอกให้พี่ยบเรานี่มันอมตะ <laughs> พี่ผมก็ได้พี่ยบมาจากลีกนะครับ มาเลย <laughs> มากล้าใส่ไหม <laughs> พี่ยบนี่ตีอยู่แรงเพชรมั้งครับได้มานะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ แล้วก็ ป้องกัน1 2 3มาตานะมันมี3โอเค <laughs> ฉันคิดอยู่แล้วว่านายจะต้องป้องกัน <laughs> อันน่าโจมตี3นะครับ ตับ ไม่เป็นไรไม่สะเทือน ไม่เหนื่อยเลย <laughs> พูดเลยว่าไม่เหนื่อยเลยอ่ะให้มันโกรธหน่อย ต้องจัดให้มันโกรธสักนิดหนึ่ง มันจะได้ปล่อยไม้เด็ดออกมานะครับ <laughs> มาเลยมี4กล้าใส่ไหมล่ะ <laughs> อุ้ยโจมตี4เลยโกรธจริงๆ <laughs> ขอโทษไม่ได้ตั้งใจยบไม่ได้ตั้งใจไปซะแล้วพี่ยบกู <laughs> มาคาโบโซคัสก็ล้มได้สักตัวหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ อุ้ยเลือดมันเยอะต้องโจมตียัน4เลยเหรอ <laughs> คาโปช่วยพ่อด้วยไม่นะผู้พิฆาตแรปเตอร์ <laughs> ทีเล็กก็พิฆาตได้นะครับเห็นไหมนั่นเลย <laughs> เลือดมันเยอะนะตะเกียพูดเลยโจมตีสี่โอ้โหโมโหคาโปมากบังอาจ ฆ่าทีเล็กเพื่อนรักของเขาไปนะครับ <laughs> ปราบง่ายเลยทีนี้ มาน้ำขนองเดชของผม <laughs> ก็มีแม่งตัวเดียวอะอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ก็อยากมีหลายๆตัวแต่มันไม่มีนะครับ200โอ้ยไหว ให้300เลย <laughs> อ่ะนี่ต้องโชว์ท่าไม่ตายกันหน่อยละมั้ง โอ้โหคำนวณผิดกับแพ้เลยนะเนี่ยมันเกือบ300เนี่ย <laughs> แต่ผมมี972ไม่ต้องกลัวนะครับนี่เลือดเกือบพันมาเลยโจมตีสิ <laughs> เจนแรกเพื่อนฉันยังล้มมาแล้ว แล้วนับภาษาอะไรแกเจนสองตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> แล้วก็ส่งการ์ดของแกมาว้าวการ์ดเงินนะเนี่ยนี่สู้เอาการ์ดเงินนะเนี่ย <laughs> แม่งโคตรดูเดือดอ่ะโอเค <laughs> แต่พวกนายไม่รู้หรอก ใช่พวกนายไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่จะตามมากับการ์ดเงินนั่นก็คือ JW ไง <laughs> แล้วของแถมอีกมากมายนะ มาตัวนี้ผมมีเป็นฝูงแล้ว นี่จะเพาะพันธุ์ขายกันได้แล้วทีเดียวโห JW 65เฮ้ยน้อยมาก <laughs> ผมลืมบอกข่าวสารไปนะครับ เรื่องบอสนะครับ บอสซาลามันเดอร์นะ ก็เข้าไปตีกันแล้วได้แล้วนะครับ วันนี้นะ มันก็จะแจกเป็น อนุสาวรีย์ซาลามันเดอร์นะครับ ซึ่งผมก็แอบเข้าไปตีมาแล้วล่ะ ก็ตีแค่สักทีสองทีก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นจุดฟาร์ม DNA ชั้นดีนะครับ พูดเลย นี่แหละคือจุดฟาร์ม DNA ชั้นดีนะ พอเราชนะปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เนี่ยยิ่งสร้าง damage เยอะหรือว่าทำตามที่เขาไอ้นี่ได้นะครับ ก็จะได้ DNA ม่วงไปอย่างท่วมท้นไง ไหนเราได้อะไรอีกวะ <laughs> พอดีฝ่านะครับ ก็2แพ็คควบไปแล้วนะ ยังไงก็น่าจะพอแล้วมีน้องๆตอบไปแล้วนี่หว่า ที่ถามว่าเติมเปล่า <laughs> พี่กินแกบอยู่ <laughs> ไม่มีปัญญาเติมนะ พอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะ แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ กด sub แล้วกดกระดิ่งด้วย ลาไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเย็นๆมืดๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าจะมาตีลีก โชยเด็กมันดูอ่ะ <laughs> ไปจริงๆเลยนะครับซีโอเกทุกคน แฟนด้ายังเล่นอยู่ <laughs>